สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมา Unbox เปิดถุงคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ
พิเศษตรงที่เราจะ geometric นะคะก็คือจะเป็นวงกลมเป็นอะไรตัวอื่นของ Uniqlo มาด้วยนะคะ
Uniqlo กับ Marimekko ให้ชมกันนะคะ ล่าสุดจริงๆต้องบอกว่าสองวันเท่านั้นค่ะ
ก็คือ
ไม่ต้องดูกันมากเพราะไม่ได้มีอะไร
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าใครรอชม ยืดนะคะ เป็นผ้าคอตตอน ก็ต้องบอกว่าตอนนี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว Shopping ไลฟ์สไตล์ แล้วก็ sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเราเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Trips in My Memory นะคะ ถุงต่อไปที่เราจะ Unbox นะคะ ก็คือถุงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจากถุงนี้เลยนะคะ แบรนด์อะไรคะ นี่ค่ะ Uniqlo นะคะ และพิเศษตรงไหนนะคะ Uniqlo หรือ Uniqlo ของเรานะคะ เริ่มมันพิเศษตรงที่เราจะ Unbox ต้องบอกว่า คอลเลกชันเนี้ยค่ะ Uniqlo เพิ่งเปิดจำหน่ายประมาณสักสองวันหลังจากก่อนที่เราจะมา Unbox นี้นะคะน็อตไป Shopping วันแรกที่เขาขายเลยนะคะ ต้องบอกว่าแอบเห็นมาสักพักแล้วแหละ เขาโฆษณามาเนาะ ก็คือคอลเลกชันที่เป็น Marimekko Cross กับ Uniqlo นะคะ Uniqlo เนาะ Marimekko คือแบรนด์ของฟินแลนด์นะคะ ที่ทำเรื่องลายผ้าเขาก็จะมีลายแบบ เป็นลายดอกไม้หรือเป็น เป็นเขาเรียกว่า geometric นะคะ ก็คือจะเป็นวงกลมเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะเป็นลายที่ค่อนข้างจะน่ารักเนาะ unique ไม่เหมือนใคร แล้วก็การตัดเอามาตัดเย็บคู่กับของ Uniqlo เพื่อให้ราคาที่มันถูกลงนะคะ ถูกถูกกว่าแบรนด์ Marimekko เองนะคะ ก็ทำให้เราได้ผ้าที่เป็นผ้าของ Uniqlo ที่ใส่สบายนะคะ แต่เป็นลายผ้าของ Marimekko นั่นเองนะคะ แต่เราได้มากไปกว่านั้นนะคะ มากไปกว่านั้นคือเราได้สินค้าที่เป็นตัวอื่นของ Uniqlo มาด้วยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เราได้ Uniqlo ยู ที มาด้วยนะคะ เราซื้อที่ Central World นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเราไปซื้อมาสองครั้งนะคะ สองวัน ก็คือวันที่ Marimekko เปิดวันแรกนะคะ ก็คือจะเป็นวันพฤหัสตอนเย็นนะคะ วันพฤหัสตอนเย็น แล้วก็ครั้งที่สองก็คือหลังจากที่คุณซูใส่ลองใส่ไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ Animal Crossing นะคะ เป็นคอลเลกชันที่คุณจูชอบนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยนะ Animal Crossing นะคะ ก็คือเขาบอกว่าเราสามารถใส่เสื้อตัวนี้ค่ะ ในเกมได้ด้วยนะคะ ก็คือของ Uniqlo ที่เขาทำ cross กับ Animal Crossing นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการทำเขาเรียกว่าเรียกว่าเล่น gamification นะคะ ในการทำการตลาดนะคะ ถ้าใครได้ไปลองได้เรียนกับน็อตแล้วเรื่อง Digital Marketing นะคะ เราจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ไปด้วยนะคะ การนำ gamification มาใช้ทางการตลาดเพื่อทำ ซี อาร์ เอ็ม หรือทำ customer loyalty นะคะ สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ได้มาผ้าตัวนี้นิ่มมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อีกหนึ่ง Animal Crossing เช่นกันค่ะ เป็นปลาฉลามนะคะ ก็คือแบบไม่ปลาฉลามตัวนี้เป็น Dual Sharks นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคอลเลกชันของ Mickey Mouse ค่ะ นี่ ความสวยงามนะคะ นี่คือเสื้อยืดสามตัวของคุณจูสนะคะ แต่ด้วยความที่เวลาเราซื้อค่ะ Uniqlo จะให้บัตรคูปองเรามา ห้าสิบ บาทใช่ไหมคะต้องซื้อให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะ เราก็เลยซื้อกางเกงขาสั้นมาด้วยหนึ่งตัวของน็อตเองค่ะ ใส่สบายๆ เป็น chino chino short นะคะ อันนี้ไม่ไม่ต้องดูกันมากเพราะว่าไม่ได้มีอะไร นี่ค่ะ Special Collection ของ Uniqlo ร่วมกับ Marimekko ที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ จริงๆต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ Uniqlo ทำเนาะกับ Marimekko นี่น่าจะเป็นคอลเลกชันที่สี่หรือที่สี่หรือที่ห้าแล้วนะคะ เราก็เป็นแฟนคอลเลกชันของ Marimekko กับ Uniqlo มาตั้งแต่ล็อตแรกเนาะบางล็อตเราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าลายอาจจะไม่ถูกใจอะไรเงี้ยค่ะ เริ่มจากตัวนี้ค่ะ เป็นสูทนะคะ อ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นจัมสูทนะคะ นี่ น่ารักไหม นี่ค่ะ เป็นลายตรงนะคะ ลายทางตรงนะคะ ขายาว ขากว้างนะคะ นี่ เดี๋ยวถ้าใครรอชมนะคะ เดี๋ยวน็อตจะใส่คอลเลกชันนี้ค่ะ ไปเที่ยวที่หัวหินกันค่ะ ไปเที่ยวปราณบุรีค่ะ รอชมกันได้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ชุดต่อไปเป็นเดนิมนะคะ ลักษณะคล้ายๆผ้ามัดย้อมนะคะ ผ้าผ้าฝ้ายมัดย้อมของเรานะคะ นี่ชุดนี้มาเป็นชุดนะคะ เป็นเสื้อเสื้อยืดเป็นเสื้อตัวเสื้อเป็น oversize นะคะ มาพร้อมกับกระโปรง สามารถ สามารถแยกกันใส่ได้นะคะ นี่ค่ะ ที่ชอบมากคือคุณจูดหยิบตัวนี้เป็นตัวแรกค่ะ เป็นเสื้อเดรสนะคะ แขนกุด ใส่สบายๆนะคะ เป็นผ้า cotton เอาไว้ นี่ค่ะ สีสันสดใสนะคะสำหรับ summer นี้นะคะ จริงๆบ้านเราพอเขาเป็น summer เนี่ยบ้านเราก็เป็นหน้าฝนแล้วนะคะ แล้วก็อีกเดรสอีกหนึ่งตัวค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันนี้เป็นผ้าเสื้อยืดนะคะ ผ้าผ้ายืดนะคะ เป็นผ้าคอตตอน ก็ใส่อยู่บ้านสบายๆ เหมาะกับ work from home นะคะ ต้องบอกว่าสีสันก็ไม่ได้เจ็บแสบมากนักนะคะ ก็เรียกว่าสุภาพเรียบร้อยพอใช้ได้นะคะ ราคาแต่ละตัวก็ไม่ได้แพงมากนะคะ อยู่ที่หลักประมาณตัวนี้อย่างตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ เสื้อยืดก็จะอยู่ประมาณ เก้าร้อย เนี่ยค่ะ เก้าร้อย ห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็เราภูมิใจนำเสนออันนี้ค่ะ ให้ baby baby ของเราหลานคนใหม่ของที่บ้านนะคะ นี่ น่ารักไหม เพิ่งเกิดได้ประมาณสักเดือนสองเดือนเท่านั้นเองนะคะ ซื้อไซส์แปดสิบเซนไว้ ลายน่ารักมาก เห็นหลายตัวมากค่ะ ตอนต้องบอกว่าตอนนี้ คอลเลกชันนี้ของ Marimekko Cross Uniqlo เนี่ยเขาทำไซส์สำหรับมีแบบของผู้หญิงของผู้ชาย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รู้สึกจะมีของผู้หญิงนะคะ มีคอลเลกชันเสื้อผ้าสำหรับผู้หญิง มีเสื้อผ้าเด็กที่เป็นเด็กผู้หญิง คือคุณแม่กับลูกสาวอะค่ะ ใส่ไปเป็นชุดคู่กันได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูที่ Uniqlo ได้นะคะ ต้องบอกว่าเพิ่งเปิดตัวไม่นานสินค้ายังมีครบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสั่งออนไลน์ได้นะคะ อีกชิ้นนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วก็คือถุงนะคะของ Uniqlo นะคะ ถุงผ้านะคะ ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ Uniqlo ไม่ได้ให้ถุง ต้องบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้ให้ถุงพลาสติกเรามานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าจะซื้อถ้าจะใช้ถุงกระดาษเขาก็ต้องจ่ายเงินนะคะ ก็คือคิดถุงละสองบาทห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์นะคะ วันนี้เราซื้อเยอะนะคะ เราก็ไม่ได้มีแพ็กเกจอย่างอื่นไปเนาะ ลืมหยิบถุงผ้าไปค่ะ ก็เลยซื้อถุงนี้มานะคะ กระเป๋าผ้านะคะ ตัดสินใจโดยคุณจูสนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าเป็น เป็น branding ของเขาผ้าเรียบๆนะคะ ด้านหลังเป็น Lifewear Made Simple นะคะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ Lifewear Simple Made Better นะคะ ซึ่งแปลว่าเขาบอกว่าเสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ยิ่งเรียบง่ายเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นทั้ง art และ science นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ